ก๊วย ปีนี้ก๊วยจับฉลากด้วยนะ ก๊วยจะจับของใครนะ ก๊วยจะได้ของจอนไหม ก๊วยจะได้เอาตังค์ของจอนมาให้แม่ปะ ฮะ
ลูกมารยาทเขาก็มีกันบ้างไง
ก๊วยต้องได้ของจอนเอาตังค์มาให้แม่เนาะ
ว่าโควิดอะไรเงี้ยก็คือบ้านใครบ้านมัน
น้องเสือทำไมไม่พูดออกมาดูก๊วยตกใจเนาะ ปีนี้ก๊วยจะจับได้ของใคร
กินปกติ
ก๊วยจะจับได้ของใครคะ
อย่างเรานี่เราไม่ได้กิน
ปีนี้ปีแรกน้องก๊วยจะจับฉลากด้วย ปีนี้น้องเฉาก๊วยจะจับฉลากด้วยนะ ตกใจ ปีนี้เฉาก๊วยจะจับฉลากด้วยคนนะครับ เดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์แปะเท้าเฉาก๊วย แล้วก็เอามือเฉาก๊วยจุ่มเข้าไปในโหลในกระป๋อง
โอ้แทนที่มันจะ
แล้วเฉาก๊วย
ดูแลพ่อสุดท้ายกูต้องดูแลมึงแต่เล็ก
ก็ จะได้กล่องของขวัญชิ้นที่พิเศษ ถูกต้องมะ โชคดีนะคะเฉาก๊วย สวัสดีปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงนะ
เขาให้กินหมู โอ้โหตีลืม ลืม ตีก็ชิดพี่ไก่พี่การไป